ชอบแปลงร่าง โอ้โหชอบ
สวัสดีเกย์ไหนนี่ช่างสีชมพูจริงๆ กูแปลงร่างละ
ยาจ้าจ้าจ้าโอ้ยจะโอ้ยจะเดี๋ยวว้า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 ว
เดี๋ยว เอาไปกินซะ
ฮ่า
เจอ
ตายซะเยอะ มาสู้กันดีกว่าเยอะจับเอาจับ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 เออ
ชอบแปลงร่างจ้าว้า โอ้โหฉันมาแล้วอุ้ย
เข้ามาเลยนี่ต่อยไม่โดนกูเลยดิน่าต่อยฟืดด้วยไอ้สัตว์
จ้าเออเออจะโอ้ยเอ้ย อุ้ยเจ็บจังเลย อย่างนี้มันต้องยาเอ้ยจบเอาไปเออ
เอาไปกิน โทษเลยหนึ่งเก้าหนึ่งเอาโอเค กูแปลงร่างละ นี่กลายเป็นมาสค์ไรเดอร์อะไรกูก็ไม่รู้กูไม่เคยดู นี่ สวัสดีชาวยังเขียวโอ้มึงแปลงร่างซะเท่เลยนะ เอาละมาดูกันเลย อ้าวกูสตัน เยอะ
โอ้ย โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยอ่ะไอ้นั่นมันใครวะน่ะ อ้าวแล้วไอ้สัตว์นั่นมันใครวะน่ะ โอ้ยแปลงร่างอย่าไอ้สัตว์ไม่โดนโยนไปแม่งเลยอุ้ยขอโทษครับ
เออ
อย่าแปลงร่าง
เวลาจงเชื่องช้า
ฉันคืออบจนะเจอ
นี่เอาไปกินซะอ้า
เออจ้า
เอื้อ เดี๋ยวกูช่วย